สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูสร้างอาชีพค่ะ นั่นก็คือเมนูกุ้งดองน้ำปลานั่นเองนะคะทำยังไงให้กุ้งดองน้ำปลามีรสชาติที่อร่อย พร้อมแจกสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ ดูคลิปนี้จบก็สามารถเอาไปทำกินทำขายสร้างอาชีพกันได้เลยค่ะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยนะคะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูกุ้งดองน้ำปลาค่ะ สูตรนี้เอาไปทำกินทำขายสร้างอาชีพกันได้เลยนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกุ้งสดนะคะแม่ลุงซื้อมาประมาณ1กิโลค่ะ เกลือแล้วก็โซดาสำหรับล้างกุ้งค่ะ มาดูในส่วนของน้ำปลากวนนะคะ ก็จะมีน้ำสะอาด 500 ml ค่ะ น้ำปลาแท้ 500 ml น้ำตาลทรายแดงนะคะ 250 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ 250 กรัมค่ะ แล้วก็กระเทียมจีนนะคะ แล้วก็พริกจินดาแดงค่ะ มาดูในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ ก็จะมีกระเทียมจีนประมาณ 1 ขีดค่ะ พริกขี้หนูเขียวแดงนะคะ ประมาณ 2 ขีด แล้วก็รากผักชีนะคะ 3-4 ราก อันนี้ก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ ประมาณ 1 แก้ว แล้วก็น้ำมะนาว น้ำตาลทราย น้ำปลาแท้ เกลือ ผงปรุงรสค่ะ นำกระเทียมจีนมาซอยบางเตรียมไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นำพริกจินดาแดงมาหั่นแฉลบเตรียมไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มาทำน้ำปลากวนเตรียมไว้เลยค่ะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ 500 ml นะคะ แล้วก็น้ำสะอาด 500 ml ค่ะ น้ำตาลปี๊บ 250 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 250 กรัมค่ะ คนทุกอย่างให้ละลายดีเลยนะคะ น้ำปลากวนสูตรนี้ก็จะไม่เค็มมากนะคะ ก็จะออกหวานนัวๆ ดองกับกุ้งก็จะได้ไม่เค็มมาก แนะนำนะคะว่าให้ใช้เป็นน้ำปลาแท้จะได้ไม่เค็มมาก แล้วก็ น้ำปลาแท้เนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนน้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วนะคะ ทุกอย่างก็ละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ เดือดผุดๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากนี้ก็พักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของกุ้งกันค่ะ นำกุ้งมาตัดหัวออกนะคะ แล้วก็แกะเปลือกค่ะ แล้วก็ผ่าเอาเส้นดำออกนะคะ ในส่วนของกุ้งนะคะ ก็พยายามเลือกไซส์ที่ไม่ใหญ่ไปหรือว่าเล็กไปนะคะ ถ้าตัวกำลังดีเนี่ย เวลาเอามาดองน้ำปลาเนี่ยจะอร่อย ใหญ่ไปก็ถ้าใครทำขายก็ระวังขาดทุนนะคะ เล็กไปก็ เนาะ ดองน้ำปลาก็จะรสเค็มไปแล้วก็ ลูกค้าก็ไม่โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอากุ้งไปล้างกันค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยโซดานะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วดีค่ะ หลังจากนี้ก็ล้างออกนะคะ ล้างน้ำเกลือออกค่ะ ล้างให้สะอาดดีเลยนะคะ ก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ เพื่อให้กุ้งของเรากรอบ ก็เทน้ำโซดาลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ แช่ทิ้งไว้สัก10 นาทีค่ะ แค่นี้เราก็จะได้กุ้งกรอบๆแล้วนะคะ เรามาทำในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ ใส่รากผักชีลงไปค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูเขียวแดงนะคะ กระเทียมจีนค่ะ เกลือเล็กน้อยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะ ประมาณ1แก้ว ใส่ลงไปทั้งน้ำแล้วก็เนื้อเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้ก็ชิมรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ ขาดเหลืออะไรก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะคะ เอาที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ มาเทใส่กระปุกเตรียมไว้เลยค่ะ ไม่ต้องเต็มมากนะคะ ปิดฝาให้สนิทดีเลยค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้ม จากนี้ก็นำกุ้งมาใส่กระปุกนะคะ กระปุกที่แม่ลุงใช้ขนาด 720 ml ค่ะ แม่ลุงก็จะใส่ลงไปสักประมาณ 10 ตัวนะคะ ต่อ 1 กระปุก แต่ถ้ากุ้งของเราตัวเล็กกว่านี้ก็ใส่ประมาณ 12-15 ตัวนะคะ จากนี้ก็ใส่เป็นน้ำปลากวนลงไปค่ะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมจีนค่ะ ที่เราซอยเตรียมไว้นะคะ แล้วก็พริกจินดาที่หั่นแฉลบไว้ค่ะ จะเพิ่มเติมเป็นงาขาวคั่วลงไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อสีสันที่สวยงามแล้วก็ชวนให้น่ารับประทานค่ะ หลังจากนี้นะคะก็ปิดฝาให้สนิทดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูกุ้งดองน้ำปลานะคะ หลังจากนี้ก็นำกุ้งดองน้ำปลาของเราไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมง ก็สามารถนำมารับประทานได้แล้วค่ะ หรือว่านำไปส่งลูกค้าได้แล้วนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่ากุ้งดองน้ำปลาของเราไม่ได้ทำยากเลยนะคะทำง่ายมากๆ สามารถเอาไปทำกินทำขายสร้างอาชีพกันได้เลยนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ